นี่ครับเครื่องบินลำใหญ่มากนะครับนี่วันนี้อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับนี่ครับ Air Diamond Cafe นะครับ ด้านบนนี่เป็นคาเฟ่นะครับผมก็คือค่าขึ้น140 บาทนะครับผมได้กาแฟ1แก้วครับต่อท่านนะครับเด็กฟรีนะครับความสูงไม่เกิน120นะครับ นี่ครับ เครื่องบินลำใหญ่มากจะให้ดู นี่ครับเป็นเครื่องบินจริงนะครับ เครื่องบินจริงนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับแถวเส้น36นะครับขาเข้าตัวเมืองระยองนะครับ นี่ครับแวะมาเที่ยวคาเฟ่กันนะครับ นี่ด้านล่างนี่จะเป็นตลาดนัดนะครับเป็นตลาดนัดเครื่องบินนะครับนี่มีเครื่องบินหลายลำมาก นี่บรรยากาศ นี่ตอนนี้อุณหภูมิ36องศาก็คือร้อนมากตลาดนัดจะมีช่วงเย็นนะครับ นี่ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำติดแอร์ด้วยนะครับผม นี่บรรยากาศดีมาก เครื่องบินลำใหญ่ นี่จะเข้ามาดูนะครับลำใหญ่มาก นี่มาตรงนี้พอไลฟ์สด นี่ลำใหญ่มากเครื่องบิน เป็นเครื่องบินจริงนะครับผม ด้านบนก็ติดแอร์มีเป็นคาเฟ่นะครับ ซื้อตั๋วด้านล่างนะครับ ค่าตั๋ว140 บาทนะครับ นี่เป็นเหล็กจริงเลยนะครับ นี่ครับดูด้านในนี่ไอ้เครื่องบินจริง โอ้สายไฟ นี่ครับ ลำใหญ่มาก นี่ครับ ซื้อตั๋ว ขึ้นตรงนี้นะครับ140 บาทนะครับเด็ก ฟรีนะครับความสูงไม่เกิน120นะครับนี่ เครื่องบินลำใหญ่มากเลยครับ อันนี้รีวิวด้านล่างก่อนนะครับยังไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะครับผม นี่ครับเป็นเครื่องบินจริงนะครับด้านล่างนี่เป็นตลาดนัดเครื่องบิน นะครับใครผ่านไปผ่านมาแถวเส้น36นะครับ แวะมานะครับมาดื่มกาแฟกันนะครับผม บรรยากาศดีนะครับผม ด้านบนนี่แอร์เย็น Air Diamond Cafe นะครับ นี่คาเฟ่เปิดใหม่ที่จังหวัดระยองนะครับผม ด้านล่างก็มีตลาดนัดเครื่องบินด้วย ลำใหญ่มากเครื่องบิน